10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนช่องนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสวน เป็นสวนองุ่นเนาะครับ องุ่นที่เป็นสวนแห่งแรกของอำเภอนาเยียเนาะครับ อยู่อำเภอนาเยีย อยู่บ้านโนนงามเนาะครับ เดี๋ยวสิพาเข้ามาสัมภาษณ์เจ้าของสวนเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นมีวิธีการปลูกแนวใด เพิ่นถึงได้เฮ็ดให้สวนได้ผลผลิตออกมาครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมชมในสวนเลยครับ เจ้าของสวนเพิ่นก็อยู่ในนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็กำลังทำงานของเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ นี่ก็พามาเบิ่งเนาะครับ สวนเพิ่นกำลังได้ผลผลิตเนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่ตอนนี้ก็พามาหาเจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็สิพามาสัมภาษณ์เจ้าของสวนเพิ่นว่าเพิ่นไปได้พันธุ์มาจากไสเนาะครับ เป็นองุ่นอิหยังเนาะครับเนาะ
โอเค อันนี้ก็คือต่าย ก่อนต่ายจะปลูกนะคะ ต่ายจะเว้าก่อนเลยว่า ต่ายจะศึกษาหาข้อมูลก่อนเนาะ สำหรับผู้ใดที่สนใจอยากจะปลูก
ครับ ครับ
เราต้องปูพื้นฐานเจ้าของก่อนเนาะ
ครับ ครับ
อันองุ่นนี่พวกนี้ต่ายก็สั่งมาในเน็ตนะคะเป็
โอ้
นสวนใหญ่เพิ่นน่ะนะ
ครับ แล้ว
ประมาณสามสายพันธุ์อยู่นี่ ต่ายปลูกต่ายลองเอามาปลูกเบิ่งก่อนน่ะนะ
อ๋อสามสายพันธุ์
ตัวนี้จะเป็นอันโรงเรือนตัวนี้ หนูเฮ็ดขึ้นมาเพื่อทดลองปลูกก่อน เพราะว่าเราบ่ทันรู้เนาะว่ามันสิปลูกได้อยู่บ่
อืม
บ้านเราบ่ค่อยมีคนปลูกนะคะ
เนาะครับ ก็ถึงว่ามาเจอ นี่เป็นที่แห่งแรกเลยที่ในอำเภอเนาะครับเนาะนี่ครับ
แม่น บ่ บ้านเราก็ปลูกข้าว ปลูกอ้อย ปลูกมันเนาะ
ครับ
บ่มีไผปลูกองุ่นจักเทื่อ แต่ก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่ง ส่วนตัวก็มักนำ
ครับ
มักกินแล้วก็อยากมี
อา
สวนองุ่นเป็นของเจ้าของจั่งซี้นะ
ครับ แล้วสั่งมาต้นละจักบาทครับ
อันนี้ก็คือมันแล้วแต่สายพันธุ์นะคะแต่จะเริ่มต้นที่
อืม
150 ถึง 300 ที่ต่ายสั่งมาน่ะ
ครับ
รวมทั้งเบิดน่ะของต่ายมัน 1,800 แต่มันมีเจ็ดต้นน่ะนะค่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยคือมันจะราคามันจะต่างกัน
อืม ครับ
แต่จะปลูกอยู่สามสายพันธุ์ มันจะมีอันแบล็คโอปอ ไบโคนัว แล้วก็สวีทจัมโบ้
ครับ
แต่จะเน้นเป็นสีม่วง
สีม่วงนะครับ อืม
เพราะว่าอันต่ายมักกินสีม่วง สีเขียวนี่คือต่ายยังบ่ทันได้ลองเอามาปลูก
อา
เดี๋ยวรอบหน้าถ้าต่ายได้ขยาย ต่ายจะเอาพันธุ์อัน อิหยังวะ <laughs> ที่มันเป็นสีเขียวที่มันคือ ไอ้ญี่ปุ่นน่ะนะ
ครับครับครับโอ้
ของญี่ปุ่นมาปลูกลองเบิ่ง
ครับครับ
เราต้องทดลองปลูกไปเรื่อยๆเราบ่รู้ว่ามันจะดูแลแบบเดียวกันบ่จั่งซี้นะ เพราะว่าองุ่นแต่ละพันธุ์หนูก็ว่ามันน่าจะแตกต่างกันอยู่
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่เห็นเป็นหน่วยมันน่ะมันมีอยู่แค่สองต้นนะ
ครับ
อีกสองพันธุ์น่ะมันยังบ่ทันได้ออกหน่วยแต่ก็บ่ทันได้เห็นหน่วยมัน
อืม ครับ
เราก็บ่รู้ว่าเราสิปลูกเป็นพันธุ์ใดนะต่อไปเราก็ลองปลูกไปเรื่อยๆเบิ่ง
ครับ
หมายความว่าองุ่นมันมีหลายสายพันธุ์เนาะพี่เนาะ
ครับแม่นแล้วการสร้างโรงเรือนนี่ใช้งบประมาณเท่าใดครับ
การสร้างโรงเรือนของหนูก็ใช้ว่าตอนแรกเราบ่รู้ว่า มันสิได้ผลผลิตบ่เนาะเราก็ใช้งบประมาณที่น้อยที่สุด
ครับ ครับ
ก็จะเป็นไม้ก็เป็นไม้ บ้านเรานี่ล่ะไม้เสา
โอ้
ตัดเอา <laughs> เราก็
ผู้ใด
ถามว่ามันจะเปลืองนำผ้า
โอ้นี่เนาะครับเนาะ
ผ้าใบผ้าอ้อมกันแมลงอะนะเพราะว่าเราบ่
ผ้าใบ อืมผ้ากันแมลงเนาะครับ
ได้ฉีดยาหลายบ่ได้แบบเน้นยาน่ะนะ
อ๋อผ้าตาถี่ๆเนาะครับเนาะ
เออ แม่น แล้วก็หลังคา
หลังคา
หลังคาก็คือมันจะเป็นพลาสติกใส
อ๋อ
ราคามันจะอยู่หนักหนักมันจะอยู่หลังคาพลาสติกใสกับมุ้ง แล้วก็เหล็กตัวนี้ก็คือบ่แม่นมันก็บ่ได้เหล็กหลายเส้น
ครับ
หนูก็ใช้เป็นท่อ PVC โค้งไปนำหั้นนะเสริม
อืม
ก็อยู่ประมาณมันก็หลักหมื่นนั่นล่ะค่ะ
ครับ
ก็
โอ้นี่ก็คือ ก็เฮ็ดให้มันเป็นลักษณะของ อบไปนำเนาะครับเนาะมันมักอุณหภูมิของมันก็คือ
จริงๆบางคนเขาก็ถามเดะเขาสงสัยว่าเอ๊ะ องุ่นมันบ่ได้ต้องเฮ็ดอุณหภูมิให้มันอยู่บ่คล้ายๆว่ามันเคยเขาเคยเห็นอยู่เมืองหนาวแม่นบ่คะ
ครับ
จริงๆอะองุ่นน่ะมันมักบ้านเรานี่ล่ะอากาศแดดๆบ้านเรานี่ล่ะ
อืม
เพราะว่าถามว่าอยู่เมืองหนาวน่ะเวลามันออกลูกน่ะมันจะออกอยู่หน้าร้อนเขานะ
ครับ
องุ่นน่ะ
ครับ
มันก็มาอยู่บ้านเรามันก็ออกได้ทุกหน้ามันขึ้นอยู่กับว่าเราสิให้มันออกตอนใด
อืมครับ
องุ่นมันบังคับได้เดะ
ครับ
ว่าจะให้มันออกตอนใดนะ
อ๋อครับ ครับก็ถามความรู้สึกเพิ่นเนาะครับจั่งคิดจั่งใดจั่งสิได้มาปลูกองุ่นเนาะครับเนาะนี่ครับ
ตอนแรกก็คิดว่า
เพราะว่าบ้านเรามันปลูกบ่ได้เนาะครับเนาะ
แม่น <laughs> ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าจะมาปลูกองุ่นหรอก แต่ว่ามันก็มีความคิดนั่นล่ะว่าอยากเฮ็ดอิหยังที่มันแตกต่าง มันบางทีการเฮ็ดเกษตรที่มันแตกต่างมันจะ
อืม
ที่มีผลดีต่อไปในอนาคตเนาะ
ครับแม่น
เพราะว่าทุกบ้านน่ะทุกคนน่ะสิมองว่าเราปลูกองุ่นน่ะมันตอนแรกที่เราเฮ็ดน่ะมันบ่มีผู้ใดว่าเราสิปลูกสำเร็จ
แม่น
เขาก็ว่าเอ้า เสียเงินซื่อๆสิจั่งซี้นะ
อา ครับ
แต่ว่าคิดเราก็คิดว่าเราบ่เฮ็ดเราก็บ่รู้เนาะ
ครับ
ก็ลองเฮ็ดให้มันรู้ว่าได้หรือบ่ได้เราก็โสหลุบหั้นนะ
ครับ
<laughs> โสหลุบไปเลยว่าเออถ้าได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเราก็ win-win เสียก็บ่เป็นหยังอะค่ะ
ครับมันเป็นการลองผิดลองถูกเนาะครับ
ก็ แม่น แต่ว่าในเมื่อเราเห็นผลผลิตแล้วเราก็
อา
โอ้ เขาก็มาเบิ่งนำเราหลายอยู่เดะบาดนี้
ครับ แม่น
เขาก็ อู้ เขาก็ว่า โอ้ มันปลูกได้อยู่เนาะบ้านเรา เขาก็อยากปลูกนำเราคือกัน
ครับ
แม่น บ้านเราปลูกได้แล้ว
แล้วลักษณะ ปุ๋ยที่ให้นี่เป็นปุ๋ยสูตรอิหยังครับนี่
อันดับแรกเลยเริ่มต้นตั้งแต่ลงปลูกนี่มันจะเป็นสูตร บำรุงต้น 15 15 15 สูตรเสมอหั้นนะ
อา
หลังจากสูตรเสมอขึ้นมานั่นมันก็จะเป็นสูตรอันที่เขาเอาผลผลิตอะ ปุ๋ยหมักบ่เขาเอิ้น
ปุ๋ยหมัก โอ้
ปุ๋ยหมักคือข้าวเรานั่นล่ะ มันบ่ได้ใส่ยาก ตอนแรกแต่ก็ใส่แหน่บ่ใส่แหน่ แต่ก็บ่รู้ว่าสิใส่อิหยัง ใส่อิหยังมันนำ แบบว่าบางทีเราก็ศึกษาไปนำ เราก็หาข้อมูลไปนำ เราก็เฮ็ดไปนำเนาะ
ครับ
มันก็มีโรคขึ้นมานำ อันนี้ก็เป็นโรคเพลี้ยแป้งตอนแรกนั่นที่มันบ่สมบูรณ์นี่ ลำมันบ่ต้นบ่สมบูรณ์กว่าหมู่นี่ ก็คือมันเป็นโรคเดะนี่
อืม
หนูเอาบ่ทัน
อ๋อดูแล
หนูบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
อา ตอนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงศึกษาเนาะครับเนาะ
แม่นบ่รู้ ขี้เถ้าเขาว่าเอาขี้เถ้ามารด หนูก็เอามารดเบิ่งอยู่เดะ ก็
อืม
จักเซาญ้อนหยังหั้นนะเราก็พยายามแบบว่าหาแนวมาเฮ็ดหั้นนะ
ครับๆ ครับ
หาแนวมา ฆ่ามัน มันเป็นเพลี้ยตัวขาวขาวอะ
อา แต่ปานนั้นก็ยังออกลูกออกผลผลิตให้เนาะ นี่ครับนี่
แม่น ตัวนี้ล่ะมันเป็นโรคตอนแรกเลย
นี่ ตัวนี้ก็ สุกแล้ว ครับ
ตัวมันสุกไปแล้วนั่นตัดไปให้เขาไปกินแล้วเดะ สองพวงบักใหญ่
อืม ครับ ครับ
มันสุกแล้ว
ครับ
ช่วงตอนนั้นออกใหม่ใหม่พู้น
ครับ
ดอกมันน่ะนะ
คันสมมุติว่า มีผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมสวนเนาะครับเนาะ
ผู้ใดอยากมาเบิ่งนั่นบ่ว่าปลูกแนวใด
ผู้ใดอยากมาเบิ่ง มาเยี่ยมชม มา เรียนรู้วิธีการ
ก็โทรเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ก็บ่ได้ อยู่บ้านตลอด
ครับ
หนูก็แนะนำให้โทรเข้ามาก่อน เดี๋ยวหนูจะฝากเบอร์โทรไว้ให้
ครับ
อาจจะเป็นเบอร์ 065-612-5789 อันนี้จะเป็นเบอร์ตายโดยตรงนะคะ
ครับ
โทรมาในเวลาที่ คนปกติโทรมาเด้อ อย่าโทรมาดึกหลาย หนูน
<chuckles>
อนเร็ว
เนาะ อย่าสิมาเบิ่งตอน 2-3 ทุ่มเดะ <chuckles>
แม่น หนูนอนเร็ว
อา โอ้ นี่เนาะครับเนาะ ก็พามาเบิ่ง ให้เบิ่งสภาพบรรยากาศเนาะครับเนาะ เป็นสวน องุ่นแห่งแรกของอำเภอนาเยียเนาะครับเนาะ เพิ่นสามารถเฮ็ดได้แล้วเนาะครับ ขอแค่ว่าหนึ่งคนต้องมีใจรักแล้วก็มีความขยันเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่สภาพที่เพิ่น ทำการปลูกเนาะครับ ให้เบิ่งสภาพแวดล้อมเนาะครับเนาะ ว่า เพิ่นจะเฮ็ดทรงใดแบบใดประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่เพิ่นก็ปลูกบ่ทันหลายเนาะครับ นี่ครับเพิ่นปลูกบ่ทันหลายเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ล้อมไว้อย่างดีเนาะครับเพื่อป้องกันแมลงทำโรงเรือนขึ้นมา นี่ครับภายใน สวนเพิ่นก็มีการ เพาะหรือว่าเพาะต้นกล้าของดอกไม้เนาะครับเนาะ นี่ครับสวยงามคือกันเนาะครับเนาะนี่ครับ เพิ่นก็เลี้ยงไว้หลายอย่างเนาะครับบ่ว่าจะเป็น อ้มเนาะครับเนาะ อ๋ออ้นเนาะครับอ้น เทิงอ้นมีอ้นมีนกนะครับนก มีนกเลิฟเบิร์ดเนาะครับแล้วก็เป็นกระต่ายเนาะครับกระต่ายก็มีเนาะครับเนาะ นี่ครับ พามาเยี่ยมชมแล้วก็ต่อไปในอนาคตนี่เพิ่นก็จะมีการขยับขยาย ไปพื้นที่อีกตรงจุดโน้นนะครับ ตรงจุดนั้นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้ถมที่ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ ขยับขยายแต่ว่ามันก็ต้องใช้งบประมาณจักหน่อยหนึ่งเนาะครับแล้วก็แรงงานเพราะว่า แรงงานเพิ่นก็ บ่มีเนาะครับเพราะว่าแฟนเพิ่นก็อาจจะ บ่ทันสะดวกมาช่วยงานเนาะครับเนาะเพิ่นก็ อยู่กับแม่อยู่กับครอบครัวทางบ้านเนาะครับ สำหรับ คลิปนี้เนาะครับก็จะพาเยี่ยมชมแต่ เพียงเท่านี้นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ตามที่หมายเลขเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้เนาะครับเนาะอยากเข้ามาเยี่ยมชมในอนาคตเพิ่นก็อาจสิเปิดเป็น ร้านกาแฟเนาะครับหรือว่า เปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามา เยี่ยมชมติดต่อสอบถามเนาะครับเนาะ ครับความหลากหลายของอาชีพเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอาชีพสุดแปลกอีกอาชีพหนึ่งเนาะครับหลังจากที่พามาชมองุ่นเนาะครับเนาะ นี่บ่แม่นคอกหนูเด้ครับแต่ว่าเปิดแล้วนี่เปิดไว้จั่งซี้นี่ บ่แม่นว่าหนูออกเบิดเด้ครับนี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเลี้ยงหยังไว้นี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆนี่เขาเอิ้นอ้นเด้ครับนี่ครับนี่เขาอ้นเด้ครับบ่แม่นหนูนะครับเนาะนี่กินได้เบิดนะครับ <laughs> จักสิกล้ากินหรือบ่นะครับเนาะเลี้ยงแล้วก็จักสิกล้ากินหรือบ่แต่ว่าก็มันงามมันน่ารักเนาะครับเนาะนี่ครับเจ้าของอ้นเพิ่นก็อุ้มอยู่นี่ครับเพิ่นก็สามารถปลูกองุ่นได้ประสบผลสำเร็จเนาะครับเนาะ นี่อ้นเด้อครับเด้อบ่แม่นหนูเด้อครับ ตัวกลมยาวเนาะครับเนาะ เลี้ยงก็ ง่ายนี่ครับ เลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะนี่ครับ
นี่แนวมันกิน
โอ้เพิ่นจะ เลี้ยงอาชีพสุดแปลกแล้วนะครับเพิ่นก็มีนกเนาะครับเลิฟเบิร์ดนะครับอันนี้เลิฟเบิร์ดนะครับบ่แม่นนกแก้วเด้อครับ เป็นสายพันธุ์นกแก้วคือกันนะครับนี่กำลังน่ารักเนาะครับ สวยงามเนาะครับนี่วิธีเลี้ยงเป็นแนวนี้เนาะครับก็คือการเฮ็ดรังให้มันเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่สวยงามเนาะครับเนาะผู้ใดสนใจเนาะครับถ้ามีลูกมันออกมาก็ติดต่อสอบถามมาเอาเลยครับ
มาเอาเลย คู่ละ300นะ
คู่ละ300เจ้าของเพิ่นบอกว่าคู่ละ300เนาะครับเนาะ เป็นอาชีพสุดน่ารักเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ